เชิชิญยน้องยาสีฟันหมอจุลาหลอดหนึ่งขอบคุณค่ะไปดสตัสดีครับสวัสดีจุ๊บจิ๊บไปไหนมาโห้นี่ออกจากบ้านแต่เช้าเลยนะครับออกจากบ้านอะไรแต่เช้านี่ยังไม่ได้เข้าบ้านตั้งแต่เมื่อคืนเลยไาไหนมาครับเนี่ย กุญแจห้องเช่าของฉันเนี่ยหายโผเอ้ยกุญแจหายแค่นี้เองผมว่าไปขอเจ้าของบ้านมาใหม่ต้องก็ไปปั๊มครับฉันขอเข้ามาแล้วเมื่อคืนนี้แล้วฉันจะเอาไปปั๊มแต่ที่ปั๊มน่ะมันไม่ทําให้แถมยังด่าสาดเสียเสียมันดึกมันปิดแล้วใช่ไหมครับปิดที่ไหนนะมันเขียนว่าเปิด24ี่ชั่วโมงถ้ามันเปิดยี่ชั่วโมงมันต้องทําให้แล้วมันไม่ทามันด่าแล้วเอากุญแจไปปั๊มที่ไหนอ่ะปั๊มพีทีปั๊มพีที แก่ห <Peru> ้องไปปั๊มที่ปั๊มน้ำมันเออพี่บ้าปหมเนี่ยทำไมอ่ะเอาหลังฝาผมมาก็ได้มีปั๊มเหรอมีนี่ปั๊มอะไรวะปั๊มผมสนุกด้วยเออปั๊มอะไรปั๊ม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 ปั๊๊๊๊๊๊๊๊๊๊๊๊๊๊มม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 มปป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 ปััััััััััััั�